โอ้ยคุย โซซี่ โซลบาง
พี่รู้ไหม
มาอีกมา อะไรก็มาอีก มาอีก
พี่รู้ไหม
รู้ไหมอะไรครับ
ผมกด F9 แล้วนะ
F9 คืออะไรครับ นี่กล้ามมาสอนพี่เอาห้าเอาไม่เลิกตัวกันวะจะเล่นไหมเนี่ย พับเป็ดปาสเตอร์ รวมทั้งอะไรนะ ชื่ออะไรนะ แรม32 กิกโอเค
พี่รู้ไหมผมไปเนี่ยไปร้านคอมมาผมไปบอกเจ้าของร้านอะ
บอกว่าอะไรครับ
บอกว่าพี่เอกอีอี
อี กล้ามขู่บอกพี่มาเลยว่ากล้าให้พี่ทำอะไร
มันไม่ได้กินนะ
พี่จะทำตามกล้าทุกอย่าง
มันไม่กิน
เนี่ยผมซับให้พี่เลยเนี่ยผมซื้อให้พี่ขายนั้นทิ้ง
ขายทิ้งโอเคกล้า
เพราะว่าช่วยกิน ไปไม่ถึงแก้วเลยจิบจิบ
เอา
สิ
กล้าพี่ขาดอีก23 บาท
ไอ้ตัวนี้แหละ
24 บาทกล้าพี่จะเป็นใหญ่ เอาแล้วพี่ควรจะทำยังไงวะ
พี่ต้องไปกลางเร็ว
โอเคไปกลาง โอเค พี่จะต้องอัพอะไรก่อนกล้า
กินเองกินเองท้องเสียเอง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่ขอกินน้ำองุ่นก่อนนะ
ๆครับผม
ไอ้สัตว์กูนั่งแป๊บเดียวมึงมึนเลยอะ
โอ้ยอร่อยมากอะ พี่ขอบอกเลยว่าจังหวะนี้ คิดว่าเดโบจะบน คิ
แล้วก็เลยอ่านอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
ดว่าเดโบจะบน คิดว่าเดโบจะบนอุตสาห์ตัวนี้มาไม่ผมกลางคือผม
ไม่ผมกลางคือ
เป็นกลางไงผมไม่ได้อยู่ฝั่ง
ผมเป็นกลางไงผมไม่ได้อยู่ฝั่ง
อารูน่าคือใครวะ
อารูน่าเหรอ
อารูน่าเหรอ
กูเทพซ่าซ่าหนึ่ง
กูเทพซ่าซ่าหนึ่ง
กูที่อ้าวไอ้กานี่หว่า
อ้าว เออว่ะ เฮ้ยพี่กล้าพี่อัพ skill หนึ่งนะ ซึ่งพี่บอกแล้ว ตั้งแต่ตอน
พี่พี่อย่าโชว์ พี่อย่า พี่
พี่ไม่ได้จะทำอะไรกล้าพี่แค่เดินมาตรงหอคอยป้องกันเฮ้ยขออีกฝาดิ
พี่
ได้ปะ ได้กูไปดูน้ำแข็งกัน
พี่อย่ากดโชว์นะ
ทุบเอ้ย ทุบดิ
ดูได้ปะพี่ไม่ตื่น
ทุบพี่กูตื่น <laughs> พี่ตื่นอยู่แล้วตื่นแล้วตื่นอีกได้ไง
ทำไง
มึงทุบเอากัดเอาฟันทุบดิ
เอา
ทุบกับฟันน่ะ
พี่ต้อง พี่ต้องกระแทกกับหัวตัวเอง
พี่มาตีคลิป
กล้ากล้ากล้า กล้าซับพี่ใช่ไหมพี่จะต้องตีคีปใช่ไหม
ใช่ฮะ
กล้าอย่าพึ่งดิ
ตีเอาดิ
เออ
ไอ้ ไอ้ ไอ้
กล้าแล้วศัตรูเราอยู่ไหนอะ กล้าบอกพี่หน่อยว่า มันหายหรือว่าพี่มองมันไม่เห็นหรือว่าอะไร ข้างล่างมีเปล่า ไม่มีนะ กล้าข้างล่างสองข้างบนหนึ่งกล้าหายไปไหนสองตัววะ มี
พี่มาตีชีพก่อน
สีม่วงฟาร์มเอาพี่ตีชีพเหรอ
โอ้ เนี่ยระดับเนี้ยมันไว
ข้างบนพี่มีสองตัวแล้ว
<coughs> ลูกกรมันก็อยู่นึง
ตุกรอะไร
กรกล้าพี่ควรจะ
อะไร
up skill อะไรต่อไป
กินแล้วเมากินแล้วเยอะ
skill สองพี่
skill สองนะ
เนี่ยพี่มันอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง
จริงเหรอ
ลืม
พี่อย่าเพิ่งดึง
ไหนวะ
พี่
อ้าว
พี่อย่า
พี่ไม่ดึงพี่จะเดินไปหามันพี่อยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าที่กล้าบอกพี่อ่ะนั่นไง
มีจริงพี่นั่นไงนั่นไง
นั่นไงพี่เจอแล้วกล้าพี่เจอแล้วกล้า พี่จะทำการดึงมัน
พี่อย่าดึง
ในส่วน เอ้า พี่ไม่ดึงได้ไงอ่ะกล้าดู ดิมันตีพี่อ่ะเดี๋ยวดิ ใครมันเสียงดังข้างหลังกูว่าโอ้ยทำลายสมาธิ มึงใจเย็นๆอยู่วะเอ้า
ผิด
ป้อมจะยิงอะไรนักหนาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้าโอ๊ยโอ๊ยกล้าทำไมป้อมมันยิงแต่พี่วะ
ยิงเขาไม่บอก
กล้าป้อมมันยิงพี่ว่ะซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเอ้า
กล้า
อ้าว
กล้า บังพี่อ่ะ
กล้า กล้ามึงบอกพี่มึงมันก็ได้นะ
กล้าพี่ขอ20 บาทดิพี่กูเดี๋ยวนะ กล้าพี่อยากได้นกจังเลยอ่ะ มันจะมีส่วน
ผมซื้อให้แล้ว
กระดูกและฟันพี่แข็งแรง
เดี๋ยวนะ ยืนเมื่อกี้ชนะหรือแพ้วะ แพ้ดิแพ้ได้ไงวะ
เมื่อกี้ชนะ กูเล่นทั้งทีทำไมจะไม่ชนะ
แพ้เหรอ
ชนะ
ไม่จริงอ่ะ
กูกินน้ำองุ่นอยู่เนี่ย
ล้อเล่น ดูหน้าเกมแบบมึงเก่งจริงจัง กูอุตส่าห์กินน้ำมึงกูแพ้แต่เนี้ย
อุ้ย หกเลย
ตายตายตายหนึ่งช็อต
กล้ามันกดสลับ
แกงจบเรา
ของยังไงนะเอาของช่องหนึ่งมาไว้ช่องสองยังไงนะ
เจ็ด
พี่คือ
กดคลิกขวาพี่คลิกขวาคลิกขวา
พี่ไม่ถนัดอ่ะมันต้อง
เอาไม่บ่ายเอาไม่เอาไม่ดู
กด alternate W อ่ะพี่ถึงจะถนัดอ่ะ
ภาพไม่เอา
W
ดูภาพตัวเองนี่เลย
โอเคพี่ว่าพี่รู้แล้วแล้วพี่จะดึงมันมาแล้วเอ้า
เออ
ไปเลยนะภาพนี้มันอุบาทมาก
โอ้ย
โอ้ย บ่ได้เนาะ
หมดเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยน้ำแข็งก้อนใหญ่แล้วอะ
ขออีกฝาได้ปะ
ฝาได้จะ ตั้งก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
แต่นี่
ไม่ดีเพื่อสดสดสดดี
เอา สดสดเหรอ
เออ
สดเฮ้ย
สดสดโถ้ยพี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยกล้าพี่เจ็บ
สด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 นี่มึงคนเดียวใช่ปะ
ฮะมึงด้วยมึงด้วยมึงอย่าลืมดิ
กูด้วยเหรอ
มันต้องมีความเสมอภาคทางด้านการเมืองด้วย
แล้วยืนล่ะ
ไอ้ยืนเหรอ
เออ
ยืนยืนยืนนอนอยู่
จริงเหรอ
อืม
โอ้ยกูชาหมดแล้วในข้างซ้ายเนี่ยกูไปหมดแล้ว
กาข้างบนมากล้าแรมเพจกล้าแรมเพจ
พี่มีคนล็อกพี่ไปอือ
แรมเพจ โอ้ เออ
ขวาเนี่ย อุ้ยละเมจ
กล้าทำไมไม่ดูแลพี่วะ กล้าไหนบอกจะซับพี่แล้วกล้าไปยืนเลยตรงนั้นน่ะ โอ้โหแล้วกล้าก็ โอ้ย
เนาะ
<coughs> กล้าพี่ขอโทษกล้าพี่ทำไม่ดีเท่าที่ควรเดี๋ยว
อุ้ยขาวและเหลืองเดี๋ยวเขาเอา
ไปช่วยกล้านะ เดี๋ยวพี่ขอจัดอีกฝาก่อนนะกล้านะ
อุ้ยแบบครึ่งต่อครึ่งเลย โอ้ย800 บาทหมดแล้ว
กล้าเห็นแรมเพจไหมกล้า
800 บาท
เห็นที่เห็นผมเห็น
แรมเพจจะเลือดน้อยมากเลยกล้าถ้ากล้ารีบมาต่อ
พี่ดึงเลยพี่ดึงเลย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะกล้านะ
เออ
กล้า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 พี่จะได้แรมเพจแล้วกล้า
เออ
อุ้ยพี่ได้แล้วกล้าพี่ความฝัน
พี่กัดพี่กัด
กัดแล้ว
เออ
กล้าพี่กัดแล้วกล้ากล้าจากนั้นพี่จะ
เออ พี่เดินตามมันดิ
กล้ากล้าพี่ไม่รู้จะทำยังไงกล้าแล้วส่วนนี้พี่ก็ดึงแล้ว
โอ้ยฉลองฉลอง
โอ้โหร้อนไหมครับ โอ้
พี่เอาขวดไป
ยังไงกล้าให้อะไรพี่มามันใช้ยังไง
มะนาวอยู่ไหน
เดี๋ยว
อุ้ยน้ำองุ่นอยู่บ่อได้น้อย
<coughs> กะ คือพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเดินไปไหนอะกล้า
มึงกดนี่กดขวดก่อนเออขวดหมด
พี่จะเดินไปกัน ขวดหมดแล้วแล้วเก็บตอนนี้นะรีเฟรชได้ขวดคืนใช่ไหม
เออ ได้สองชาสองใช่ไหมสอง
สองชาร์จเหรอ
สองนะสอง
กล้าพี่กึบหมดขวดเลยนะกล้าแล้วพี่ค่อยซื้อขวดเปล่า
ให้กล้ากึบหนึ่งให้กล้ากึบหนึ่ง
โอเค
เออแล้วมันจะได้คอมโบกันไง
อ๋อคอมโบได้โอเค
ใช่ใช่
กล้าพี่ควรจะซื้ออะไรดีกล้าช่วงนี้พี่อยากช้อปปิ้งมากเลยเดี๋ยวพี่
เนี่ย 1,500เนี่ยมึงรอเอาแบบเอารองเท้าอันนึงแล้วบิงอันนึงเนี่ยจบเลย
อ๋อรองเท้าหนึ่งแล้วบิงอันหนึ่งใช่ไหม
อ่า
เออใช้ได้ใช้ได้เอ้ยข้างบนมันไล่อะไรกันกล้าพี่อยากไปร่วมด้วยช่วยกัน
เฮ้ยมันตายอยู่แล้วไม่ต้องไปไล่มัน
อ้าวโอเคพี่กลับแล้วกันนะเอ้ยกล้ามีตัวไปเสริมกล้ามีแรมเพจ
ตัวไปเสริมอุ้ยดึงช่วยดึงช่วย
พี่จะดึงแล้วนะอ้าว
เอ้าไม่ต้องดึงอย่างนี้ดึงบวกดึงบวก
อัจฉริยะ เดี๋ยว มี
พี่ดึงมาเลย
หนึ่ง อีดึงมา
มูน
เออ
ง่ำแล้วนะ
อ้าวมูลหกอ้าว
เอาพี่จะดึง
พี่ดึงเออ
ก่อนแล้ว แรมเพจอะกล้า
ปุ๊บกาปาตายมูลแบบมูลเหวอเลย
กล้าแรมเพจ อุ้ยพี่ มูนต่อเลยกล้ากล้ามูนต่อนะกล้ากล้า
ทีนี้มูล
เอา
ได้ลงได้
พี่ได้คิวซะงั้นกล้า พี่ไม่เคยได้คิวมาก่อนเลยพี่
น้ำองุ่น
โอเคพี่กินน้ำองุ่นก่อนนะ
เอาส่งมาส่งมาน้ำแข็ง
น้ำแข็งหมดแล้วกล้าพี่ขอเติมน้ำแข็งก่อนนะ <coughs>
โอ้ยเหยียบจานเหยียบจาน
โอเคอุ้ย ระวังจานแตกนะครับ เก่งครับผมไม่เก่งผมแค่ทั่วถึงครับ
ผมแค่เล่นเปลี่ยนว่าแกได้แบบ
โอเค
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
จุดนี้ พี่ว่าณจุดนี้เนี่ยน่าจะมีการดึงกันเกิดขึ้นนะครับ กินหนึ่งหนึ่งโอ้โอ๊ย อ้าวกล้าไหนบอกกล้าจะดูแลพี่ไง กล้าทำอะไรอ่ะ
โอ้พี่
เปรี้ยวความเปรี้ยวส่งล่าง
<coughs> เปรี้ยว ส่งวิ่งเปรี้ยวอะไรมาให้กูเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะกล้าข้างล่างกล้ามีประเด็นกล้าโซสติส
ยังไงก็ตามนะใครอัดคลิปขอให้ไม่
ซี่ โซสติสซี่กล้า
ห้ามอัดคลิปเด็ดขาดในจังหวะนี้
กล้าพี่จะบอกว่าพี่ได้บิงแล้วกล้าพี่ได้สิ่งที่เรียกว่า portal คีย์ก้าซึ่งมันสามารถไขเจาะทะ
เออ แป ลว่าอะไร ทะลุเวลา
ลุประตูเพื่อที่จะไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้ในทันท่วงทีกะ
ใช่ เหลือแต่ว่ามึงจะกดอันติโดนหรือไม่
โอ้ยกะเดี๋ยวนะ
เออโดนชัวร์
เราไปข้างล่างก้า ข้างล่างก้าว invisibility ก้าจะต้อง
กล้าบอกพวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
เดินใน
บ่นบ้างยังก็เรือหางยาว
แต่พี่ไม่มีรองเท้านะ
อ้าวไม่มีรองเท้าแต่พี่มีบิงอะก้าจะกลัวอะไรอ่ะ
เอ้า นั่นไงนั่นไงใกล้ถึงเลนกลางแล้ววิ่งมาดึงตายเลย
พี่จะทำยังไงแล้วพี่จะทำยังไง
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยยาวไป acting ยาวไป
โอ้ยโอเค เอาไว้ เดี๋ยวเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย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 อีกหนึ่งวิอีกหนึ่งวิ
หนึ่งวิเอาแดก
วิได้แล้วหนึ่งเดียววิแดก
ยาเม หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โห
อื แล้วกัดต้นไม้หนึ่งที
ได้เลือดมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่มานะไม่มีทำยังไง
เป็นเวลา 14 วินาทีเราจะได้เลือด regeneration ใช่ไหมครับ
แล้วเหลืออีกประมาณ15 วิก็จะได้รีเลือดเฮ้ยรีมานาใช่
เดี๋ยว โอ้โห อีก5 วินาทีเราก็จะหมดแล้วหมดบัฟใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ากูจะมึนกว่ามึงนะ
อ้าว กูว่าคุณน่าจะมึนกว่านะ
อ้าว
ณจุดนี้กูว่า องุ่นเนี่ยกูน่าจะกินต่อนะ
อืม อืมแล้วมึงกินกูใส่เอฟเฟกต์ให้
เอ้ยกล้าอยู่ไหน
อ้าวก็อยู่เลยค่ะ
พี่จะไปหากล้านะกล้า พี่อยู
โอ้
<laughs>
จ๋า จ๋าเนี่ยพี่เอกเนี่ยเป็นคนทำเลยเนี่ยอย่างนี้
พี่เอกพี่เนี่ยกูไม่ได้เลยสักนิดนึง
โอ้ยกูละอายผู้หญิง
เอ้ยกูเลยทักรักเธอคนเดียวนะครับ
อ้าว
พี่จะเก็บพี่จะเก็บพี่จะเก็บ
ไม่ได้
เก็บเพจแล้วนะเอาใครบอกกล้าบอกไม่ให้พี่เก็บเหรอแต่พี่แล้วก็
เอาจะวิ่งไปเลนกลางเฮ้ยมันเอาอะไรกล้าเนี่ยโอ้ไม่ใช่กล้านั่นดึงช่วย
พี่ขอโทษ อุ้ย อุ้ยชิบหายแล้ว หายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่งั้นก็ดึงเอา
เอาไม่ดึงแต่ต้องแดกแล้วจังหวะนี้เอาเลเวนอร์มาตอนนี้เอากล้
แดกเลยแต่แม่งสี่ตัว อ้าว
ามีตัวที่จะตายสองตัวกล้าจะต้องจัดการกล้าไม่มีมานานแล้วกล้าจะเดินไปทำไมอะฮะแล้วกล้าก็จะโดนสองตัวนั้นลุมกล้าวิ่งเข้าป้อมนะ
ผมนึกว่าป้อมตัวเอง
โอ้ย
พี่ไม่ได้บอกเลยนะว่ากล้าเนี่ยตายเพราะพี่เอก
เฮ้ย
อ้าว
พี่เนี่ยอยู่ในโลก Hero of New World เนี่ยมานานแล้ว
อ้าวระบบ
เอาใครบ่นว่าอะไรข้ออ้างหรือเปล่าเราการที่เราอยู่ได้โดยที่แหลกเนี่ย
ข้ออ้างหรือเปล่าเราการที่เราอยู่ได้โดยที่แหลก
นะมันอยู่ที่บ้านเมือง
นะมันอยู่ที่บ้านเมือง อ้าวบ้านเมืองไม่เกี่ยวกับสุเทพตรงไหนวะ
บ้านเมืองเราเป็นยังไงความเป็นอยู่ความแหลกมันก็เป็นอย่างนั้น
บ้านเมืองเราเป็นยังไงความเป็นอยู่ความแหลกมันก็เป็นใช่เสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวไอ้สัตว์เสื้อกันหนาว
เออเสื้อกันหนาวซื้อเดี๋ยว
อ้าว
ต้องซื้อเดี๋ยววะ รู้สึกว่าคุณเล่นไม่เคยซื้อเลยนะ
ซื้อก็ดีนะ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ย
นั่นเลยเป็นนอนอยู่ข้างใน
ยาเม
โดนแดก
มุดมู
อรุณาป่าเอ้าตาย
เอ้ยก้าข้างในป่ามีก้าซึ่ง
พี่บิงไป
อีก5 วิ
พี่บิงไปเร็ว
อีก5 วิพี่ควรจะบิงไปไหนก้าพี่บิงมานี่ละกันอ้าว
เออแล้วก็ดักหน้าพอดักหน้าปุ๊บมันวิ่งเข้าป้อมแล้วก็ดึงตรงป้อมตรงนี้นะโดนชัวร์เลย
ไม่เห็นมีเลยมันไม่เห็นมีให้ดึงเลย
อ้าวใช่ว่าจะมีดีกว่าน้ำ
มานากูหมดนี่ มานะกูหมดโอ๊ย
อ้าวมึงโดนแปะ
กล้าพี่โดนแมลงวันตอมหัวกล้าพี่บิงก่อน
อ้าวเกาะมึงเหลือ 1.4 มึงวิ่งหนี
อัชลาครับอุ๊ยอุ๊ยทำไมมันแรมเพจมันมาขนาดนี้มันกล้าดียังไง
กูสะบัดหัวทีนึงภาพกูหมุนเลย
อุ๊ย นั่นนั่นนั่นฟินบีทวูดสามารถช่วยชีวิตพี่ไว้ได้พี่จะกด เขาเรียกว่าอะไรวะ
บิงเข้าไปตด
บลัดชาลิกจากนั้นพี่ก็จะหาจังหวะที่จะดึงมาอ้าว
ใช่ บิงเข้าไปอ้าว
อุ้ยเลเวนอร์มาได้ยังไงพี่หลบ
โอ้ยมึงตดเลยตดหนีตดหนี
อ้ออ้ออ้อ ตดไม่ได้แล้วตดไปคือตายแน่นอนเลือดกูมีน้อยๆอยู่อ้าว
อ้าวอรุณาปาตายโอ้สุดยอด
โอ้โห
โอ้ยมึงเกลียดอะ
เป็นภาพที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครัช
แม่งขำตายห่าเลย เออดีแล้วกูอาย
ได้ยินก็ what you gonna do เราฮะ
โอ้ยกูดูแล้ว
โอ้ย
เรียกว่าอะไรนะ
เราจะบิง
สัตว์มึงไม่อายบ้างเหรอไอ้สัตว์
ไปเก็บของแล้วนะแล้วจังหวะนี้นะครับเราจะไป
สัตว์ขโมยของดี
บิงไม่ใช่บิงดิเขาเรียกว่าอะไรการ transportation นะครับการวาร์ปไปตรงกลางนะครับ
ทะเล
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะ
อุ้ยแม่งปลาทีแบบ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
มูนฟินนะนี่หรือมูนไฟนอลอ้าวมึงโดนเต็มๆแล้วมันก็ดึง
ซึ่งตรงอ้าว มูน final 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 งับงับงาม
โอ้ยมันขึ้นเสียงเมื่อกี้กูวิ่งเลยวิ่งเลยกล้าบอกกูไม่มีเวลาแซงเลย
งาม งาม งามงามจากนั้นก็ตี กล้าครับกล้าครับข้างนอกมีเลเวนอร์ครับกล้าเลเวนอร์มันหงำเหงือกมาแล้วแต่มันไม่โดนพี่อ่ะกล้าพี่จะทำการตดอัดมันแต่ว่ามันไม่ตายสักทีกล้าพี่จะควรจะทำยังไงดีแต่ว่าดึงมันมาเนี่ยมันจะสามารถดึงพี่ได้เล็กน้อยแต่พี่ก็ได้ดึงแล้วอ้าวแต่พี่ดึงไม่โดนอ่ะกล้าพี่
พี่ระวัง
พี่ดึงไม่บนพี่ก็เดินหนีครับพี่ก็เตรียมแดกมัน
นี่ครับ ตี
โอ้ย
แต่พี่ก็อดแดก
ทำไมกล้าไม่ดูแลพี่อ่ะ ใน ก็เอาคิวไปแต่เพียงผู้เดียวแล้วพี่จะทำยังไงต่อไปนี้พี่จะมีตังค์ซื้อบ้านไหมกล้าพี่ขอ
เออ
ซื้อบ้าน
กินองุ่นก่อนนะ
ไปซื้อบ้านเลยเหรอ
กล้าบอกกูฟังไม่ทัน
อย่างนั้นก็เรือหางยาว
ดูไอเทมอลูน่าที่มันมีอะไรมั้งมันตีแรงอยู่มั้ง
อารุน่าทำไมมีแค่นี้อ่ะอารุน่าควรจะมีเยอะกว่านี้อารุน่าได้
อ้าว
ควรจะมีอะไรควรจะมีอะไร
คิวอ่ะ อารุน่าควรจะมีหากก่อนได้แล้วนะ
ฮ่าหาก่อน
หาก่อน
วะ
หะหะหะอะไรนะหะหะ
ออกเสียงถูกดีห้าก่อน
หะหะหะก่อน
yes
หะก่อน
yes ma'am
Yes ma'am.
หะก่อน โอ้
ว่าอัดคลิปตอนนี้แม่งกูว่าได้สัก
โอเค
3-4 แสนนะกูว่า
3-4 แสนแล้ววะ
ฮะ
3-4 แสนล้านคนดิ
ฮะ
3-4 แสน dislike
กูไม่เคยก่อนเลยกูบอกไว้ก่อนเลย
ใช่กูว่าเฮียอย่างนี้คงไม่มีใครเป็นนะ
กูไม่เคยเป็นมาก่อนเลยจังหวะนี้กูอยู่ที่ไหนกูไม่เคยเป็นมาก่อนข้างบนกล้า
800นี่แม่งทำให้เป็นอย่างนี้เลยวะ
ข้างบนกล้ามีวันโตะกล้า
อ้าวนี่มึง dead air ใส่กูเลย
วัน dead air เลยวะฮะ
dead air คืออะไร แอร์ไม่ติด
dead air
แอร์ตาย
แอม
ทำไมกูร้อนวะ
ก็แอร์เสียงไอ dead air ไง
ไอ้นั่นบางพัดลม
กล้า โอ้โห
อ้าวกูอดพลาดอะไรไปนิด
critical 391 กล้ามาดูทันไหมกล้
กูอดพลาดเลยที่กูพลาดกดระเบียง
เราดูหนัง
าอยู่ไหนกล้ามาหาพี่เร็วๆดิโอ้ย
อ๋อมึงบิงเล่นกูมา
วางกลับบ้านเติมมานะ
นั่นบิงไปหลังป้อมหลังป้อมมันอยู่หลังป้อมอยู่ในพุ่มไม้อยู่ในพุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้ดึงไป
หลังบอก
มันอยู่ข้างล่างสี่คนพี่โอ
อ่ะอ้าวตายเลยเห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นมีเลย เฮ้ย ข้างล่างกล้าข้างล่างมีสี่ตัวกล้าจะต้องมานะกล้าไม่งั้นกล้าจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ต่อไปกล้าเลือกเอาว่าจะรักชาติหรือว่าจะรักชีวิต
กล้าบอกมึงเลิกตามได้ไหม
นะกล้านะ กล้ากล้ากล้าอย่าดึงมาแล้วกล้า เอาดึงไม่โดนกล้าเอ้ย
อ้าว คลิปยิ้มเลย
จริงๆแล้วพี่ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยนะพี่ดึงทีไรพี่โดนตลอ้ด
เอ ยมึงเหนื่อยไหมเนี่ย
แต่วันนี้เนี่ยกูยอมรับว่ากูก็เหนื่อยนะ
กูก็เหนื่อย
กูบอกตาม
กูหายใจไม่ทัน
เหนื่อยมากเลยตอนนี้ แต่ว่ามันเป็น step ไง
สเต็ปกูสเต็ปมึงมึนวะ
เออ กี่ฝาที่ให้กูมาประเคนกูมาขนาดนี้
เออประมาณ 5แล้วนะ
แล้วกูจะทำยังไงฮะ
เออบวกวอดก้าด้วยนะ
เออวอดก้า
เออหมื่นหมื่นหมื่น
วอดก้าวอดก้า
เออก้าไอ้ก้าหม
ก้า กูล้ามดึง
พี่ดึงพี่ดึง
ดึง
อ้าว
อือ
คือกล้าพี่นึกว่ากระดูกตรงนี้มันเป็น monster อะกล้าพี่ก็เลยดึงมาเอ้ากล้าพี่จะ
เอาตดแดก
งำงำงำอุ้ยได้แล้วกล้าโซติกกล้าโซติกกล้าตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
ว่าแพ้อะไร
พี่จะ
เห็นบวมไหม
อืม อืมแต่พี่จะดึงพี่จะดึงกล้าแต่พี่
โอ้จะตาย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 โอ
อ๋อ กล้าล้างแค้นให้พี่กล้ามูลกล้าต้องไปเอามานะกล้านะ
้ เฮ้ยตาย
ทำไมบวมอะไร
กล้า
เอ้ย
เห็นป่ะ
ด้วยความสามารถของไม้พองหรือว่าไม้ไผ่ของกล้าเนี่ยกล้าจะต้อง
ใช่
อึก กล้าจะต้องไปเอามานะ กล้าโยนไปอย่างนั้นแล้วมันจะโดนไหม
เอ้ากล้ามันอยู่ในพุ่มไม้อะกล้าไปโยนอย่างนั้นได้ไง
อ้าว
เออทำไมกล้าทำอย่างนี้นั่นน่ะวันนั้นนะกล้าจัดการมาเลย
นั่นนะกล้าทีเดียวก็ตายแล้วนะโอ
เอ้อ
ยกล้านี่สุดยอดน้องรัก สักทีที่กล้า แบบตีป้อมอ่ะตีป้อมเออ
อืม โอเคทำอย่างนี้จะได้มีตังค์หมุนเวียนไปในเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ้ ย
บวมอ่ะ
อิเล็กทรอนิกส์
ใช่กล้าถ้ามึงอัพคลิปนี้ไปใน 300,000นี่หมดเลยนะกล้า
นะ อืม เออ กล้ารู้ไหมว่า
เอา
Subscribe Channel พี่เท่าไหร่
400,000
กล้ารู้ไหม400,000แล้ว
หมดเลยใช่ปะ
แล้วถ้ากล้าทำอย่างนี้นะ
มันกลายเป็นขี้เมาเลย
ไหม รู้ไหมพี่จะกลายเป็นคนยังไงนะกล้ารู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหมแล้วกล้าก็ยังอัดอยู่ใช่ไหม
รู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นคนติดน้ำองุ่น
เออพี่ติดน้ำองุ่นนะ
ว่าแล้วว่าแล้วก็ดูด
แล้วก็ดู
ดูดหน่อยดูดหน่อยดูดหน่อย
อืม
ชนก่อนดิชนก่อน
อืม
ชนก่อนชนชน
เอ้
จนด้วย
ชน
ย
หมดแก้ว
หมดหอหมดแก้วเหี้ย
หมดแก้วไอ้คนบอกให้ชนแม่งก็คุยแต่โทรศัพท์สัตว์เอ้ย
เออ กล้าข้างล่างจะมีประเด็นกล้าพี่จะบิงไปกัดสิ่งที่เรียกว่าเลเวนอร์หรือว่าชื่อจริงคือเซเว่นทีนโปร
ใช่พี่ก็
พี่จะทำการ
อ้าวหาย
แล้วก็งามเขาให้
ดูจาก minimap แล้วไม่มีใครตามมึงทันเลย
เออไม่มีตามทันอุ้ยแต่มีข้าวหลามหนองมนตามเข้ามา
อุ้ยแต่มึงมีสิทธิ์ได้คิวนะนั่นน่ะ
มีสิทธิ์ได้คิวจริงๆ
อุ้ยแต่มึงหลุดแล้วอ้าวมูลมาลักษณะมึงต้องวิ่งเพราะมันฟินาเล่มูล final
ซึ่งในส่วนนี้โอ้โหได้คิวจริงๆด้วยแต่มูลมาแต่ว่าต้องวิ่งกลับไปแล้ว อือหือแต่โดนแค่ได้แค่สี่ครั้งไม่สามารถโดนเยอะกว่านี้
ใช่เหมือนลักษณะว่าปลายทีมึงตาย
ซึ่งสามารถทำให้เราเออ อย่างนี้จะมีสิทธิ์ทำได้ยังไง แล้ว Thunder Blue อะไรมา mentor เราได้ยังไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยเมนเตอร์
กล้าโดนไล่แล้วกล้าโดนเป็นส่วนๆเป็นไล่ๆ
ในฐานะที่เป็น support สานะ โอ้ยกูมึน มากไปมากไป
อ๋อเยอะไปใช่ไหมเยอะไป
ใช่เยอะไปเยอะ
เออกูก็ว่างั้นแหละกูไม่เคยเยอะขนาดนี้ก่อนนะกล้
แอคติ้งกันนอนอ้าวเฮ้ยอ้าวแล้วมันโผล่ตรงนี้วะ
า Rampage มันล็อกกล้าแล้วกล้าได้อยู่ยังไงกล้าเก็บ illusion มาถึงแม้กันนั้นกล้าก็ยังจะโดนล็อกได้
อ้าวมันหลุดแล้ว
นะครับฉะนั้นเนี่ยกล้าถ้าโดนล็อกขึ้นมาเนี่ยกล้าจะชีวิตจะหาไม่เอากล้ามีฮาคอนแต่เมื่อไหร่วะฮะ
อ้าวมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
กล้าไม่บอกพี่สักคำว่ากล้ามีฮาคอนแล้วแล้วพี่จะทำยังไงเนี่ย ตามกล้าไม่ทันเลยเว้ยมูนฟินเล่มาขนาดนั้นโอ้โหเลเวนอร์จุกมาแต่ไม่โดน
จุง
ซึ่งเลเวนอร์วิ่งหนีไปแล้วพี่จะวิ่งตามให้เองนะกล้านะกล้าไม่ต้องห่วงนะ จังหวะนี้พี่จะไล่เองแต่ว่าพี่อยู่ไหนวะ เอ้าพี่อยู่ยังอยู่ป้อมกลางอยู่เลยก็ พี่ขออภัยที่พี่ตามไม่ทันแต่ว่าพี่จะพยายามผูกดีๆนะเพจิเลน
แต่ยังไงมันก็ตาย
ท่านประธานาธิบดีตามไปหากล้าแล้วแต่ว่าณจุดนี้เราจะดึงมานะกล้า
โดนด้วย
ไม่รู้มันเป็นอาจจะเป็นฤทธิ์ความสามารถของน้ำองุ่นที่เรากินเข้าไปก็เป็นได้
ออก
มันเก่งกันอ้าว
ตัด